โอ้โห
จุ๊บปากด้วย
จุ๊บปากไง
เก็บปากได้
อ๋อ
เก็บบ้างไหม
อย่างนี้
ได้ใช่ไหมได้
ใช่ เวลา มาพิง
ร้อนแล้ว
มาพิงอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันอุ่นใจด้วย อุ่นใจ เสมอ
ผมก็รักพี่
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหามีคำพูดจาทะลึ่ง ลามกอนาจารพวกโลกสวยอย่าเพิ่งมาเสือกดู แล้วอย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงมาแอบดู กูจะฟ้องพ่อมึง แต่ถ้ามึงจะดู มึงไปตามพ่อ แม่ มึงมาดูด้วย กูเตือนแล้วนะ ไอ้สัส
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่
ที่ร้านอะไร
The Auto Club
The Auto Club แถวลำลูกกาคลอง2ใช่ผมบอกเลยว่าเฮ้ยเฮียใครลงเครื่องมาพี่โป่งพี่โป่งเพราะว่าวันนี้
พี่โป่ง
วันนี้เรามาเจอพี่โป่งด้วย วันนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยจะน่ารักแค่ไหนเราว่า
จะรับเราไหวป่ะ
ใช่เราเนี่ยเต็งหนึ่งย่านลาดพร้าว
วันนี้เรามาเยือนลำลูกกา
ใช่แต่ว่าวันนี้พิเศษสุดคือมีคอนเสิร์ตพี่โป่งด้วย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าน้องๆจะน่ารักแค่ไหนอย่ารอช้าไปดูกันเลยไปสิไป
ไป Auto Club ครับผม
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการติดอ่างร้านเหล้านะครับผม
เดิน
ที่ร้าน
อันนู้นถูกอันนี้ผิด
ครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องก่อนนะคนแรกเลยชื่ออะไรครับ
ชื่อโบโบค่ะ
โบโบ
โบโบ
สัดส่วนเดี๋ยวตามธรรมเนียมของรายการเราเลย เราต้องถ่ายนี่ผมขอแสดงเป็นพี่วากัน ประมาณ34ถ้างั้น34
34
34
มันก็จับไป เดี๋ยวเกมไหม ไม่เราจับ
เช่นน้ำตัวหน้าตัว
ชื่อน้องลิสาค่ะ
ชื่อดั้งเดิมเลยไหม
เป็นชื่อจริงค่ะ
ชื่อจริงแล้วชื่อเล่นอะไร
น้องสาย
น้องสา
น้องชาย
สัดส่วนฮะ
น่าจะประมาณ35
present มากตรงนี้คือเสื้อในไม่ได้ใส่เลยจริงป่ะ
เฮ้ย
ขอแอบดูคนเดียวแล้วกันกล้องจับดี
โอ้โห
กูไม่ติดเลยนะกูติดช่างตัดกู
เออจริงคืออะไร
เห็นไง
มันคือรายการของพวกสองคนมึงมาทำเรื่องอะไร วันนี้ชุดเนี่ยคือธีมชุดวันนี้คือวันนี้เลยใช่ไหม
ตีเป็นชุดหนัง
ช่วยแอนดูหน่อยได้ไหม
โอเคโอเค
กูว่าไวเลสได้บังมึงดูความเซ็กซี่ของเด็กที่นี่มึงดูไหม
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
อ่ะเริ่มที่คำถามแรกเลยเซ็กที่ดีควรมีกี่ท่าครับผมโอ้โห
ไม่ต่ำกว่า5ท่า
ไม่ต่ำกว่า5ท่า
ท่าหมากวางเหลียวหลังมีวิ่งแรง
โอ้โหต้องอุ้มแตงด้วยเหรอ
ก็อย่างเงี้ย
กวางหรือเปล่าเป็นยังไง
มาได้ อย่างนี้เหรอ
แล้วก็เหลียวหลัง
แล้วผมต้องดึงผมอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหลังไม่หวานจุ๊บปากด้วย
จุ๊บปากไง
เก็บปากได้
อ๋อ
คนนี้เนี่ย
เซ็กที่ดีควรมีกี่ท่าครับผม
มีท่า basic ใช่ไหมท่าหมาอุ้มแตงเหมือนกัน
แต่ชอบไหม
ชอบนะ มันเสียว
เฮ้ย
เย้ยมาสิมาลองดู
ต่ออีกท่านึง
อันนี้คือท่าหมาไง
หมามันต้องคุกเข่าอันนี้เขาเรียกขยมตอขยมตอเดียวเหรอ
ก็ขนมตอก็ได้ฮะ
เอาสองท่าเลยเหรอ
เหี้ยโคตรโลภเลย
ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม
หอมจริงในตัวเลยนะ
วบยังไงให้ผู้ชายเสียว
ยังไง
อุ้ยดูลิ้น
ลิ้นแหลมด้วยแล้วก็หมุนไป
อ๋อวน
เฮ้ย
น้องโบว่าแก้วนี้ไม่พอต้องเป็นแก้ว
เคยได้ยินคำนี้ไหมเลียดูด เคยทำให้ผู้ชายอย่างนี้ไหม
ได้ยินบ่อยแล้วก็เคยทำโดนตุดไม่ได้งงมาก
โอ้โหไม่ได้อยู่แล้ว
เลียดู ต่อ
เคยคิดอยากจะลองมีประสบการณ์ใหม่ที่ประตูหลังไหม
ไม่เคยเพราะว่าเคยพลาดโดนก็ เคยครั้งหนึ่ง
เคยครั้งหนึ่ง มันเจ็บแค่ตอนแรก และหลังๆก็คือ
เสียวแต่ให้เอาอีกก็ไม่เอาแล้วนะ
คือครั้งเดียวเลย
เจ็บ
เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
ถ้าเกิดว่าน้องแพ้น้องดื่มถ้าเราแพ้ได้บีบนมน้อง
เปลี่ยนจากให้พวกหนูกินเหล้าเป็นบีบ
เกมนี้ก็มีอยู่ว่าจับตัวอักษรอะไรขึ้นมาแล้ว ชื่อเล่นคนนั้นมีตัวอักษรนั้น คนนั้นกิน
เหี้ยอย่างงง
ปึ้ม
ตัวไหน
ตัว A
ไม่
เอก็เอนี่ไง
เออมึงก็เอ
อ่ะกินด้วย
ต้องให้ป้อนไหม
เออ
เย้ชอบอ่ะร้านเนี้ย
เอ้ยกินเลยเดี๋ยวคู่เดี๋ยวคู่
คนเดียวอันนี้คนเดียว
อยากจะควบ
น้อยหน้า
เขาว่าง
น้อยหน้า
ไม่โดนไง
ล้างแป้งฟันด้วยทำจริง
สี่ชัดอ่ะชัดอ่ะชัดอ่ะแบบนี้มีชัดจวยชัดเจนมีหมดนี่มึงอย่ามองผม
กูชื่อแปดตัวใครคิดเกมเนี่ย
ชัดอ่ะ
ปกติไม่มีนะ
ไม่เอาตัวดี
เยอะเลย
ไม่เอาอะไรก็ได้
ตัวหงตัวเฮดไอตัวโดนหมด โอ้โหโอ้โหชัดชัดจวย
เฮ้ย
นั่นนะ
ชื่อยาว
นะ
เบิกทางก่อนแบบเอ้ย
มีแวะด้วยแหละ
แวะข้างทางก็หน่อย
เออมาให้เกียรติ
ขอตัดตัวสี่ตัวหน้าออก
ให้เหลือเจนอย่างเดียว
ได้ได้เจ้าเจนหรือจวย
เอาจริง
โอเค
ไอ
เขา
เรียบร้อย อยากกินไหมล่ะ
อยาก
กินอะไร
อยากกินอะไรอ่ะอยากกินอะไรอ่ะ
นี่เสียงหวานเสียงสองมาว่ะ
เฮ้ยไม่ต้องถ่าย
เอ้ยไม่ได้อันนี้ไฮไลท์
มาแล้วครับสำหรับสาวกที่ชอบเหล่าสาวๆต้องที่นี่เลยครับแอดขับ7สมัครง่ายเล่นง่ายจ่ายโคตรไวสมัครกันเลยครับ บอกเลยว่าได้มีทุนได้เสียวกับน้องๆกันอย่างแน่นอนจ้า
เวลามาพิง
ร้อนแล้ว
มาพิงอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่ามันอุ่นใจด้วย
อ๋อเท้าคงเท้าแขนอะไรอย่างเงี้ย
อุ่นไหม
กู
ผมเวลาผมชี้ก็
อุ่นใจอุ่นใจเสมอเมื่อมีน้องอยู่เคียงข้าง
รักกันขึ้นมาเลย
ใช่
ใช่ผมก็รักพี่
ฝากร้าน The Auto Club นะคะลำลูกกาคลอง2นะคะ ฝากลูกค้าเข้ามาเที่ยวมาหาน้องลิสาน้องโบได้นะคะ เฟซบุ๊กนะคะเล็กไซน้องลิสาค่ะ
เข้าไปกดติดตามกระหน่ำน้องเดี๋ยวนี้กระหน่ำกดติดตามนะ
กระหน่ำอีกกระหน่ำเนี่ยพี่กระหน่ำนี่
ไอ้อีกกระหน่ำเดี๋ยวหน้าที่กูเองเดี๋ยวกูดูแลเอง
สอนสุภาพโบบี้ค่ะ
สอนสุภาพ สอนสุภาพ ชื่อสุภาพ
สอนสุภาพ
อ๋อ โอเคครับ สอนสุภาพโบวี่อย่าลืมไปกระหน่ำกันเดี๋ยวผมกระหน่ำ
อ๋อกระหน่ำไอ้กระหน่ำกดไลค์ให้พวก FC
ใช่
แต่ว่าอีกกระหน่ำหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมไปกระหน่ำ
ใช่ครับเฮ้ยแล้วอย่าลืมมาที่นี่นะครับ The Auto Club
ดื่มนะดื่มนะ
ดื่มที่นี่ดื่มละ150ค่ะ
ถูกมากถูกมากๆเลยทีเดียว แล้วบอกว่าที่นี่อาหารอร่อย
เรามี3โซน มีโซนชิลดื่มละ100 บาทนะคะ ถึงเที่ยงคืนอ่ะ แล้วก็มีโซนเล้าดื่มละ150 บาท run เป็นชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
ถูกมากนะ
ใช่แล้วก็ห้อง VIP คาราโอเกะห้องหนึ่ง
โอเคสำหรับว่าใครที่มองหาร้านจะมานั่งชิลหรือมาร้องเพลง
ใช่ครับ
ที่นี่เลย
ที่นี่เลย The Auto Club
ใช่สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะแล้วกดติดตาม YouTube ด้วยนะครับทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็
ขอบคุณค่ะ